ดูเหมือนว่าในช่วงเวลานี้ทุกคนจะต้องเผชิญกับปัญหาเดียวกันนั่นก็คือ อากาศร้อนอบอ้าว ยิ่งอากาศร้อนเท่าไหร่ เครื่องปรับอากาศหรือแอร์นั้นกลับยิ่งขายดีมากยิ่งขึ้น แม้จะมีตัวเลือกให้ความเย็นแม้ว่าจะเป็นพัดลมไอน้ำ พัดลมไอเย็นหรือแอร์แบบเคลื่อนที่ แต่เครื่องปรับอากาศก็แทบจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ทุกคนนึกถึงอันดับแรก แต่แน่นอนว่าเมื่อเราเลือกใช้เครื่องปรับอากาศ ยิ่งเปิดมาก ยิ่งเปิดบ่อยเท่าไหร่ ค่าไฟก็ยิ่งสูงขึ้นจนไม่อยากจะคิดกันเลยทีเดียว ดังนั้นหากต้องการใช้แอร์ให้เย็นสบายแบบไม่ต้องเจ็บ ก็ต้องประหยัดกันนะครับ เพราะแอร์เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่กินไฟสูงถึงร้อยละ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของการใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน วันนี้ช่องของเราเลยมี เก้า วิธีใช้แอร์ให้ประหยัดมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านกันนะครับ เรามาชมกันเลยนะครับว่ามีวิธีไหนบ้าง หนึ่ง ล้างแอร์ปีละสองครั้ง ควรมีการถอดล้างภายในโดยช่างผู้ชำนาญงาน เพื่อให้แอร์ทำงานได้เต็มที่ ซึ่งจะช่วยยืดอายุการใช้งานและประหยัดพลังงานไฟฟ้าได้เช่นเดียวกัน สอง กันร้อนให้คอมเพรสเซอร์ เจ้าของแอร์ส่วนใหญ่มองข้ามความสำคัญของคอมเพรสเซอร์แอร์ที่ติดตั้งอยู่ภายนอกอาคาร โดยนำคอมเพรสเซอร์แอร์ไปวางไว้ในที่ที่ไม่เหมาะสม เช่น วางบนดาดฟ้า วางบนพื้นซีเมนต์กลางแดด หรือวางในที่ลมถ่ายเทไม่สะดวก ทำให้คอมเพรสเซอร์แอร์ทำงานหนัก ซึ่งจะลดทอนประสิทธิภาพการทำงานของแอร์ลง ทำให้สิ้นเปลืองพลังงานและค่าใช้จ่าย ดังนั้น ควรตั้งคอมเพรสเซอร์ไว้ในร่ม และอากาศถ่ายเทได้สะดวก หรือจะวางกระถางต้นไม้ไว้ใกล้ๆ เพื่อช่วยบังแดด การตั้งคอมเพรสเซอร์แอร์ควรตั้งห่างจากผนังอย่างน้อย สิบห้า เซนติเมตร เพื่อให้ระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้น ซึ่งจะช่วยประหยัดค่าไฟฟ้าได้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว สาม การตั้งอุณหภูมิเครื่องปรับอากาศไว้ที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส พร้อมกับเปิดพัดลมตัวเล็กๆ ให้มีลมพัดผ่านร่างกาย แค่นี้ก็จะทำให้เรารู้สึกเย็นได้และจะประหยัดพลังงานไฟไปได้ถึง สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว สี่ ไม่นำความชื้นเข้ามาในห้อง สำหรับเมืองไทยพลังงานที่ใช้ในการทำความเย็นของเครื่องปรับอากาศ นั้นมีแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ส่วนที่เหลืออีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นการใช้ทำเพื่อให้อากาศในห้องนั้นแห้งลง ดังนั้นหากต้องการให้แอร์ทำงานได้น้อย ก็อย่าเอาของที่มีความชื้นเข้ามาไว้ในห้องที่เครื่องปรับอากาศเช่น กระถางต้นไม้ การตากผ้า หรือทำบานเกล็ดแบบระบายอากาศของประตูห้องน้ำในห้องกันนะครับ ห้า หลีกเลี่ยงการนำเครื่องใช้ไฟฟ้าเข้าภายในห้อง เครื่องครัว หรือภาชนะที่มีผิวหน้าร้อนจัดเข้าห้อง เช่น เตาไฟฟ้า กระทะร้อน หม้อต้มน้ำ หม้อต้มสุกี้ แต่ควรปรุงอาหารเหล่านั้นให้เสร็จจากด้านนอกก่อนนำเข้าไปในห้องที่ปรับอากาศ หรือแม้กระทั่งการยกอาหารร้อนๆ เข้าไปทานในห้องแอร์ เพื่อไม่ให้เป็นการเพิ่มความร้อนภายในห้องซึ่งเป็นสาเหตุให้แอร์ทำงานหนักเกินไปนั่นเองนะครับ หก ปิดประตูหน้าต่างให้สนิท ทุกครั้งก่อนเปิดแอร์ ควรปิดประตูหรือหน้าต่างให้สนิทก่อนนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้อากาศร้อนชื้นจากภายนอกเข้ามา ทำให้เครื่องแอร์ต้องทำงานหนักขึ้นนั่นเอง เจ็ด การถ่ายเทความร้อน ช่วงเวลาที่ไม่ได้ใช้ห้อง หรือก่อนเปิดแอร์สักประมาณ สิบห้า นาที ควรเปิดหน้าต่าง เพื่อให้อากาศบริสุทธิ์ภายนอกเข้าไปแทนที่อากาศภายในห้อง ทั้งยังช่วยลดกลิ่นต่างๆให้น้อยลง โดยไม่จำเป็นต้องเปิดพัดลมระบายอากาศ ซึ่งจะทำให้แอร์ทำงานหนักขึ้นนะครับ แปด ปิดก่อนออก ควรปิดแอร์ก่อนออกจากห้องอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมง เพราะภายในห้องยังมีความเย็นหลงเหลืออยู่ โดยการปิดแอร์ขนาด หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู เร็วขึ้น วันละ หนึ่งชั่วโมง หนึ่งล้านเครื่อง จะประหยัดไฟให้ประเทศได้เดือนละ ห้าสิบสองจุดห้าศูนย์ ล้านบาท หรือประมาณ หกร้อยสามสิบ ล้านบาทเลยทีเดียวต่อปี และ เก้า เปิดแอร์เท่าที่จำเป็น เลือกเปิดแอร์เฉพาะที่จำเป็นจะช่วยประหยัดไฟ เช่น ใช้แอร์เฉพาะในห้องนอนเป็นต้น แอร์ปรับอากาศนั้นเป็นเครื่องปรับอากาศที่ให้ความเย็นได้ทั่วทั้งบริเวณบ้าน แต่ต้องแลกมากับค่าไฟที่สูงตามมาด้วย แต่หลายๆคนคงไม่ค่อยคำนึงถึงค่าไฟสักเท่าไหร่ เพราะแค่คิดว่าอยากเย็นสบายแค่นั้นก็พอ แต่ถ้าหากเราลองใส่ใจดูสักนิด เราจะช่วยลดค่าไฟรายปีในการประหยัดค่าไฟได้มากพอสมควรเลยทีเดียว รู้อย่างนี้แล้วก็ลองนำเก้าวิธีที่ทางช่องของเราได้นำเสนอไปลองปรับใช้กันดูนะครับ เผื่อว่าจะมีเงินเหลือไว้ซื้อของที่อยากได้เพิ่มมากขึ้นก็ได้นะครับ เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม สวัสดีครับ